I will give you everything.
แม่ วันนี้เราอยู่ในเกม อาร์ วี นะ มาลงแรง มอทอสครับ แม่งไม่เล่นตำแหน่ง carry เลยอดแดกเลยผมอะ
Hold on tight.
ช่างมัน ไม่เป็นไร
Slash and burn.
เฮ้ย แพนด้าหายไปไหนวะ ลอง offlane สู้กับแพนด้านะ แพนด้านะอยู่ปั๊บแดงเรา กูว่าแล้ว มันจะกิ้งหนีนะแพนด้า เราตามทันอยู่แล้ว มอทอสเรา
Blade Guard.
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันไกลยิบเป่ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ถอย
Strike with conviction.
อย่าบับแดง เดี๋ยวผมรู้อ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค ซื้อฟิตได้ครับ ขนมซีไพของเรา
Together. Always. Slash and burn.
ไอ้เหี้ยแพนด้าเอ้ย มันเอาไปแล้ว ช่างแม่ง
Blade Guard.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวรอให้
ถอย ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
I will give you
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
everything. Strike with conviction.
แพนด้านี่ รู้ว่ามอทอสอันตีแรงครับ ถึงเราจะเป็นแท้งแต่อันตีเราแรงมากนะ เอ้า
Hold on tight.
ปลาผมแพ้ว่ะ แม่งยังเจียแรงเหรอเว้ยแพนด้าไม่ยอมบอกป้อมเลยอะ <laughs>
I fight for you. The big
เรียบร้อย แม่งของแม่งหมดเลย
will be missed.
โอ้ยมึงฆ่ากูไม่ได้สองคนมึงอะ
You will be missed.
<laughs> มึงป่ามึงโดนกูแน่เมื่อกี้
In pursuit.
แต่ถ้ามันมาสองตัวเราก็ไม่ไหวแล้ว แพนด้าก็ช่างเราเรียกก็ช่างครับ ไม่ไหวหรอก อ่า
Slash and burn.
แพนด้ามันไม่ยอมสู้กับเราเลยครับ ผมจะออกของแท้งหมดครับ
It's lonely at the top.
ผมจะไม่ออกดาบครับ จะแทงเพื่อนแทงให้แวน
ถอย
ถ้ามันไม่ได้เรื่องผมก็ต้องออกของใหม่
ถอยถอยก่อน An enemy has been defeated.
เชียแพนด้า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เสียงดังนะวะ เสียงดังไหมท่านผู้ชม
I fight for you.
ได้อยู่กลาง เฮ้ยกันกันไว้กลางกันไว้กันไว้กันนี้ได้ไว้ เราอย่าเอาป้อมไม่ใช่อะไรหรอก
Together, always.
เออนั่นแหละ เออ
An enemy has been defeated.
ไอ้ห่าวูคองมึงตายกูสองตัวแล้วนะ
Conviction.
มันไม่เข็ดมันไม่เข็ดปล่อยมัน
In pursuit. It's Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าคลิปมันไม่เดินเข้าไปเว้ย
Hold on tight. Your team has destroyed a tower.
ร้อย แพนด้าไหนวะ
I fight for you.
โอ้อลิสมาพอดี ขาสั้นมาพอดี เลยผมเลยเดี๋ยวเปิดให้
Together.
บอกให้เปิดให้เนี่ย นี่ ย้อน ย้อนไม่ย้อน แทงให้เออ
Team has destroyed a tower. Blade Guard.
An enemy has been defeated.
โหคลิปทั้งนั้นเลยตัวใหญ่ด้วย
ถอย
มันจะมาเบรก skill กูไม่ได้อลิส
Everything.
Onslaught.
Hold on tight. Strike with conviction.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราเร็วผมจะไม่ไหวแค่นั้นหรอก เราแพ้ทางเมดครับ มันมีหนืดโซโล่ด้วยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน สู้ไม่ไม่ไหวหรอกเราเรียก
รวมตัว
แม่งมาตัวเดียวเปล่าวะแพนด้ากู
I fight for you.
สอง สองไม่ไหวครับถ้าสอง
Blade Guard.
โอ้มึงมาเลย
Strike with conviction.
แต่ถ้าสามไม่ไหวนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ้าเอ้ามึงมันมาส่งผมเนี่ยสามตัวมันเนี่ย มันก็รู้ผมไม่ตายหรอก มันจะเข้า ไม่ต้องช่วยสฟิต
In pursuit.
ถอย
Strike with conviction.
มึงไม่รอดหรอกไอ้ห่า
Dragon and Slayer have evolved.
สัตว์เอ้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has
สฟิตเราก็ตายไงครับ
Shut down.
แม่ง ไม่เป็นไรวินวินครับ เฮ้ยไอเวนกับยอนมึงไม่ นั่นวะ
Your team
โอเคแวนเราเอาป้อม
I will find you, my dear.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้เล่นมังกร
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เฮ้ย แวนกู
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ลิงมันยาวฝั่งซ้ายเราเนี่ย
Enemy ultimate.
ว่าแล้วแวนกู
เคลียร์ creep เลนมังกรที
รู้แล้วครับ
Lonely at the top.
มันเอาพับเราไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
Together, always.
An ally has been defeated.
Missed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เซฟิตเอาว่า ช่วยเซฟิตเอา
An enemy has been defeated.
โอเค ได้อยู่
Double kill.
Hold on tight.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ร้อย เรามี execute อยู่ไง ถ้าไม่มี execute ผมไม่ตามหรอกเมื่อกี้ แรงอยู่ มันยอมเมดเราแล้วลิงเดี๋ยวผมจัดการให้ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกลิง
I will give you everything.
หายตัวอีเวนเลย แวนก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ
I fight for you. Strike with conviction.
แม่งย้อนยิงแม่งโคตรแรงอะโฟเรเมตอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย กำลังไป
แล้วหลังมันไปไปไม่ไปวะแม่ง
รวมตัว
ผมปกติผมจะอยู่บนนั่นเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แม่งเล่นกันโอ้
Always.
มันควรจะมาดูป้อมฝั่งนี้ได้แล้ว ช่างแม่ง
Holy Dragon has been defeated. You will be missed.
ซูฟิตโดนอะผมต้องไว้กับซูฟิต นี่นี่นี่เอาอีมานี่เลย
In pursuit.
ได้ไม่ได้ก็ได้
An enemy has been defeated.
โอเค สวย โอ้แวนกูก็โง่จิบเป่ง
Enemy onslaught.
มึงไม่ตามไอ้ตัวแทงเลยวะ โคตรโง่
An enemy has been defeated.
โอ้
Strike with conviction.
แหมผมจะใช้ execute หน่อย ช่วยกูหน่อย
Hold on tight.
Enemy bloodbath. Enemy double kill.
มันเห็นวะ
Slash and burn. The bit.
You have been defeated.
หาเห็นได้ไงวะ ลิงก็เล่นฉลาดแวนกูแม่งโคตรปึกเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันไม่ตามแท้งไงแวนอะ
Ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy double kill. Your tower has been destroyed. Eight.
แพ้แน่กูว่า เลทเกมแล้ว คิดว่ามันจะเจ๋งไง
Your tower has been
แครี่
ถอย
destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
No one can stop me! Dark Slayer has been defeated.
ถอย
แค่นี้แหละอีลอเรียวมึงอะสู้กูไม่ได้หรอก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ช่วยซิฟิตไงครับเมื่อกี้
I would give you everything.
แว้นแม่งโดนอีกแล้วแว้นฮะอืมได้แล้วมึงอะอือหือแม่งย้อนแรงที่เป่งท่านผู้ชมมึงแรงเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยอีกนัดเดียวยาเออผมบังให้ผมบัง damage ให้อืมเออจบได้จบเลยเพื่อนอย่าเลี้ยงเลยเหี้ยลิงเก่งที่เป่งอืมมึงเก่งเหรออืมโอเคท่านผู้ชมออกของแท้งล้วนๆเลยครับผมอะหมอทอดมันแรงอยู่แล้วแรงได้ใจผมอยู่แล้วอ๋ออันดับที่หนึ่งครับผมอะแทงก็ไม่น่าเกลียดนะครับหมอทอดสุดยอดอยู่แล้วแม้กะจะได้เล่นเคลลี่นะโอ้เขาแย่งไปเฉยเลยไม่เป็นไรครับผมก็เล่นแทงเป็นอยู่ครับหมอทอดก็ประมาณนี้ครับออกของก็พื้นๆนะครับ <laughs> มันอึดอยู่แล้วหมอทอดอะแต่เลดเกมไม่ไม่น่าจะไหวครับย้อนแม่งยิงแรงที่แผงโอเคครับท่านผู้ชมงั้นผมขอปิดคลิปครับบ๊ายบายครับ